เผ็ดมันส์บันเทิง เผ็ดมันส์บันเทิงวันนี้ บุ๋ม ปนัดดาเผย การรับงานเอ็นมีจริง วอนเสพข่าวแตงโมอย่างมีสติ แม่แตงโมยืนยันไม่เปลี่ยนทนาย หลังทนายแม่มีคดีฉ้อโกง จอย-โอห์ม-จูน ตัวแทนจากบ่วงใบบุญ ร่วมทำความดีมอบทุนให้กับโรงเรียนเศรษฐเสถียรพบกับความเผ็ดมันวันนี้กับแอนนาและจ๊ะจ๋า พริมรตาในเผ็ดมันส์บันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเผ็ดมันบันเทิงินะฮะอยู่กับแอนนาค่ะ
เผ็ดมัน บันเท ง จ๊ะจ๋า พริมรตาค่ะ
วันนี้ยังตามมันต่อนะฮะกับคดีของแตงโมนะฮะคุณผู้ชมค่ะเหมือนแบบเรื่องมันเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของคุณแม่นะคะแล้วก็ทนายนะคะไม่ใช่แค่เรื่องสองท่านนี้เท่านั้นนะคะยังมีเรื่องหลักฐานที่เกิดขึ้นที่ชาวเน็ตเนี่ยแบบว่าโอ้โหวิเคราะห์เรื่องราวทั้งเรื่องของการตัดต่อรูปภาพแล้วก็เรื่องพยานหลักฐานชิ้นใหม่
ใช่ค่ะ เมื่อเช้านี้ล่าสุดนะฮะเขาบอกว่าแตงพงศกรนะฮะถูกมีดปักไว้ที่หน้าบ้านเป็นการข่มขู่เพราะว่าเมื่อวานนี้แตงเขาไลฟ์สดนะฮะแล้วมีการพูดว่า
ค่ะ
ห้าคนนั้นน่ะจะใหญ่สักแค่ไหนไม่กลัวหรอกมาเถอะตื่นเช้ามาเจอมีดปักหน้าบ้านเลย
เขาอาจจะมาตัดต้นไม้แล้วลืมไว้เปล่า
ก็คิดในแง่ดีว่าแค่คิดในแง่ดีเนาะ มีคนมาปั่นประสาทหรือมีคนสร้างสถานการณ์แต่คิดในแง่ร้ายก็ตามนั้นจบ
ขอให้เป็นการสร้างสถานการณ์แล้วกัน
นะฮะ ไปตามต่อกับเรื่องราวของทนายที่คุณแม่บอกว่ายังจะยืนยันที่จะใช้ทนายคนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้นะคะคุณแม่ได้ไปที่โรงพักนะคะเดินทางเข้ามาที่สภ.เมืองนนทบุรีตามนัดหมายของตำรวจค่ะแต่วันนี้คุณแม่อาการไม่ค่อยดีเพราะว่ามีความเครียด
เมื่อวานแกเหมือนจะเป็นลมตลอดเลยนะเพราะแกดมยาดมตลอดนะฮะ
ใช่มีความเครียดมากๆจากกระแสโจมตีนะคะจนความดันนะขึ้นแล้วเมื่อวานคุณผู้ชม เกือบจะเป็นลมคาโรงพักและ สื่อรุมเยอะมาก ทีเนี้ยพอแม่ถึงขั้นบอกว่าจะกระโดดบันไดอ่ะ
ยังไงบ้าง
ก็คือแม่บอกว่าเนี่ยถ้าตามแม่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวแม่กระโดดบันไดเลยนะเนี่ยแม่หัวหัว
คือ ภาวะเครียดไงช่วงนี้คุณแม่เจอกับภาวะเครียดเพราะว่านักข่าวเนี่ยนะฮะก็เหมือนถามจี้ว่าแม่จะเปลี่ยนทนายไหมเพราะทนายคนนี้มีคดีฉ้อโกงนะเขาเคยฉ้อโกงมาก่อน
อืม เออ ใช่ ไม่ใช่แค่ฉ้อโกงอย่างเดียวนะยืมเงินนักศึกษาด้วย พอนักศึกษาให้ยืมปุ๊บก็ไม่คืนทีนี้ทั้งคอนโดคอนโดพี่หนุ่มก็ออกมาบอกว่ามีหลักฐานว่าไปยืมเขาหมด ทนายยอมรับว่าอืมก็มียืมใครที่มีหลักฐานก็ส่งมาให้แล้วกันส่วนอาชีพทนายเนี่ยก็ยอมรับว่าเพิ่งเป็นจริงแค่ สองสามปีแต่มั่นใจว่าจะสามารถทำคดีนี้ได้แล้วก็ขอโอกาสในการที่จะทำงานต่างๆคดีอื่นๆเพราะว่าอยากจะได้เงินเนี่ยไปใช้หนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลายคนบอกว่าแม่
อืม
เปลี่ยนทนายดีไหมทนายเก่งๆอะเยอะนะแม่ว่าไงไปฟังกันค่ะ
ก็จะเดินหน้าต่อไปใน
เดี๋ยวคุณแม่กระโดดลงตรงนี้ดีกว่า ใครอาสา
ทนายตั้ม
no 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 คุณแม่ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นลม ตกบันได
ลงลงหน่อยได้ไหมคะลงไหมคะ แม่จ๋าถามเรื่องทนายหน่อยไปรู้จักทนายคนนี้ได้ยังไงคะ
<laughs> มีผู้ใหญ่แนะนำนะคะแล้วคุณแม่ก็คุยกับเขาตั้งแต่วันแรกที่น้องโมตกเรือเลยคุยกันมายาวนานเลยแต่คุณแม่ยังไม่พร้อมที่จะจ้างประทับใจในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาอธิบายให้พี่ตะทราบ
อันนี้คือเราจ้างเลยใช่ไหมคะคุณแม่
จ้างจ้างค่ะจ้างทนาย
ยอมรับว่ามีหมายจับออกมาจริงๆแล้วก็ผมก็ได้ โดนหมายเรียกครั้งแรกนะครับก็ก็ไม่ได้ไปนะครับเขาเรียกออกหมายจับมาผมหลังจากที่เขาเชิญตัวผมไปแล้วผมก็ได้ประกันตัวมาแล้วก็เคลียร์
เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นลมเดี๋ยวก่อน เอายาก่อนนี่นี่ไม่ต้องเอาภาพไปออกข่าวนะ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องอดีตของเขาเราไม่เกี่ยวถูกไหมคะแล้วก็ใครก็มีอดีตทั้งนั้นคุณยิ่งเรื่องหนี้สินเนี่ย คุณพ่อน้องโมก็ยังมีอดีตเป็นผู้ล้มละลายนะพ่อน้องโมอ่ะ อ่าทำไมไม่ไปคุยมาเขียนมั่งอ่ะ ใช่ไหมแล้วนี่เขาทำงานให้เราดีอ่ะ คือคุณแม่ชอบว่าเขาทำงานให้เราดี
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับผมประวัติต่างๆที่ผ่านมาก็คุณแม่ก็คุณแม่ก็บอกคุณแม่ไม่ได้ไปก้าวล่วงในเรื่องส่วนตัวคุณแม่ยังมั่นใจในตัวผมแล้วคุณแม่บอกว่าคุณกฤษณะแม่ยังเต็มร้อยเหมือนเดิมให้เดินหน้าต่อไป
รู้แล้ว คุณแม่ชอบคนบุคลิกแบบนี้
คือแม่ประทับใจเพราะว่าคือคุณแม่คุยมาหลายวันแล้วแล้วคุณแม่ชอบคุยตั้งแต่สมัยยังไม่มีเงินจ้างจนตอนนี้คุณแม่ก็พอมีเงินจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าประเด็นนี้คุณแม่ไม่ติดใจเพราะว่าทุกคน
ค่ะ
ย่อมมีอดีตได้แล้วคุณแม่ก็ยกเรื่องอื่นๆมาว่าทุกคนก็มีอดีตได้เหมือนกัน
ล้วนมีอดีต ใช่ ใช่ค่ะซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่เห็นคุณแม่นะคะมีอาการค่อนข้างแบบไม่ดีเลยอ่ะทั้งจะกระโดดบันไดบ้างเรื่องการแบบปวดหัวการดมยาการมี
ค่ะ
ทานยาต่อหน้าสื่อเลยนะคะ
คือก็ต้องยอมรับนะคะว่าหลายวันวันนี้คุณแม่แทบจะไม่ได้พักผ่อนแล้วบวกกับการติดตามเนี่ยไม่ได้ติดตามคดีนะคุณแม่บอกแล้วคุณแม่ไม่ได้สนเรื่องรูปคดีแต่คุณแม่กำลังตามเนี่ยก็น่าจะเป็นตามนักข่าวมากกว่า
ใช่ ค่ะ ทำไมถึงตามนักข่าวอ่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงง
<laughs>
คือแม่น่าจะตามข่าวมากกว่าแล้วแม่อาจจะเครียด
อ๋อ
ถ้ามองในประเด็นประเด็นนี้
นั่นน่ะสิเพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าคุณแม่สนใจเรื่องคดีติดตามคดีเนี่ยแล้วคุณแม่เครียดเนี่ยโอเคเข้าใจนะเพราะว่าคดีเนี้ยมันซับซ้อนแต่ตอนนี้คุณแม่บอกชัดเจนเลยว่าไม่ได้สนใจเรื่องคดีค่ะให้ตำรวจจัดการนะคะแต่คุณแม่เครียดเรื่องอะไร
ค่ะ คือเรื่องคดีเนี่ยคุณแม่ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายประมาณนี้
ค่ะ
ให้ตำรวจเขาดูแลกันไป
ค่ะซึ่งหลายคนก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าคุณแม่
นะ
แล้วมันมีข่าวว่าคุณโรเบิร์ตสารภาพแล้วเป็นคนขับเรือและอาจจะเป็นเหตุให้แตงโมตกเรือแม่ยังให้อภัยเขาอยู่ไหม
ค่ะ มันก็พูดยากเนาะ
แม่ตอบแล้วนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กันมาตลอด
แม่ตอบว่าให้อภัยอยู่เพราะนั่นเป็นเรื่องของความรู้สึกของแม่ ที่เขาพยายามแสดงออกว่าเขารับผิดชอบ นี่คือความรู้สึกของแม่
ต้องพูดอย่างนี้ว่า เรามีหลายเหตุการณ์นะเดี๋ยวเราเรา refund ให้ฟังเรารีเราเรารีอะไรนะรีวิว
รีวิว <laughs> refund คืนเงินนะ
refund คืนเงิน เรารีวิวให้รีวายให้ฟัง
ค่ะ
แม่บอกว่าแม่ไม่เปลี่ยนตำรวจเพราะนายตำรวจชุดนี้ เขาดีกับแม่
อืม
อันนี้ข้อหนึ่งนะ
ค่ะ
สองแม่ให้อภัยปอและโรเบิร์ตเพราะเขาดีกับแม่
อืม
นี่คือเขาเขาดีกับแม่สองแล้วนะ
ค่ะ
ทนายคนนี้แม่ก็ไม่เปลี่ยนเพราะเขาคุยกับแม่ดี
ทนายอ่ะ ค่ะ ก็ดีกับแม่
สรุปคือถ้าดีกับแม่ทุกอย่างจบ
อืมไม่น่าละบอกว่าไม่รู้จักทนายตั้ม
อันนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะแต่เมื่อวานนี้พอคุณแม่พูดถึงคุณพ่อเราเริ่มเริ่มเริ่มแบบนิดนึงละ
โอ้พี่ไม่ใช่แค่พี่แอนนานะที่รู้สึกคุณแตงคุณแตงแบบ
อืม ขอร้องคุณแม่ว่าอย่าไปพูดถึง
เต็มมาก
คนอื่นคุณแม่พูดในส่วนนี้พอจบนะฮะ
โอ้ ใช่คุณแตงถึงขั้นออกมาจวกเลยนะบอกว่าแม่แตงรับไม่ได้กับสิ่งที่แม่พูดคือถ้าให้แตงพูดเนี่ยแม่เงิบนะ อย่าทำให้คุณพ่อกับแตงโมเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
อันเนี้ยแสดงว่าแบบ คือเท่าที่เห็นนะ คุณพ่อกับแตงโมคนรักเยอะมากเลยอะ
ถูกต้อง
แล้วเนี่ยผมอุตส่าห์ไม่พูดออกสื่อถ้าผมพูดคุณแม่เงิบคือใช้คำนี้เลยนะ
เงิบเลยนะจริง
แสดงว่าเธอก็รู้เหรอแอนนา
ๆโถเธอเพื่อนๆก็รู้แต่เราเลือกที่จะรักษาน้ำใจกันมาโดยตลอดเพราะว่า
อืม
เรามองว่าพูดไปมันก็ไม่ได้อะไรเราอยากให้คดีมันคืบหน้าแล้วไม่อยากให้เมนโฟกัสในสังคมอ่ะ
อ๋อ ไปที่ไปที่แม่
มันมาอยู่ที่แม่เราก็เลยเลือกที่จะไม่พูดอะไรกันทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้ยังเคารพแม่ยังไงก็ยังเคารพเหมือนเดิมแต่ยังมองว่าถ้าถ้าเป็นไปได้อ่ะคุณแม่อย่าไปพูดถึงคุณพ่อ
อืม
หรืออย่าไปพูดถึงอะไรก็ตามที่มันจะออกไปในแนวลบเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนกลับมาโฟกัสคุณแม่มากกว่าโฟกัสคดี
อืม อืมเห็นด้วยนะเรื่องนี้เพราะตอนนี้เรื่องของคุณแม่ตีคู่มากับเรื่องของคดีมันทำให้คนคนไปสนใจเหมือนเหมือนเป็นละครบทหนึ่งหรือตัวละครใหม่อ่ะมันมีความแบบเป็นดราม่าอยู่อ่ะแต่ทีนี้อ่ะ
ค่ะ พูดด้วยความรักเลยว่าถ้าเป็นไปได้แม่คือแค่ติดตามคดีอย่างเดียวจบ
ค่ะ อืม
อย่าไปบอกว่าอย่าไปพูดว่าแม่ ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปดูเลยเรื่องรูปคดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนฟังอ่ะเราทุกคนฝากความหวังไว้กับแม่
ค่ะ
พอแม่บอกว่าไม่ได้แม่ไม่ได้ไปดูเรื่องคดีเลยแม่ปล่อยตำรวจจัดการทุกคนมันก็ใจแป้วไง
อืมจริง
เข้าใจใช่ไหม
จริง
อืม
นะคะอ่ะถ้างั้นเรามาที่เรื่องคดีกันดีกว่านะคะมีหลักฐานชิ้นใหม่คุณผู้ชมเป็นหลักฐานที่เป็นคลิปภาพ
ค่ะ ไปต่อค่ะ
ที่เหมือนว่าตรงบริเวณหัวเรือเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็มีการตีกันแบบนี้ คนหนึ่งก็คือยกมือขึ้นมากุมแบบนี้
เออเมื่อคืนนี้ฉันไลฟ์สดฉันก็ยังตกใจอยู่ว่านี่เรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือว่ายังไง
คุณผู้ชมดูดีๆนะดูในวงกลมสีแดงนะคะเหมือนมีการตะลุมบอลกันตรงหัวเรือ นะคะแล้วก็มีการยกมือขึ้นมาอีกคนนึงเหมือนสะบัดหน้าไปตามทางที่ยกมือแล้วเอามือกุมหัวดูนะคะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ คนเห็นภาพนี้แล้วบอกว่าเฮ้ย นี่คือการทะเลาะกันนี่คือการที่แตงโมถูกตีหัว
คนน่ะ คนคนมองว่าโดนตีหัวแต่คราวนี้
อ่า หรือใครโดนแตงโมตีหรือเปล่า
ความเป็นจริงแล้ว ความเป็นจริงแล้วคลิปนี้คือยังไงจะจ๋าเล่าให้ฟังที
คลิปนี้เนี่ยจากเคยเห็นก่อนหน้านี้ละนะคะเป็นคลิปที่คลิปเต็มๆเนี่ยเป็นคลิปถ่ายจากชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะแล้วเขาถ่ายว่าเห็นเหตุการณ์ว่าเรือลำนี้วนไปวนมาถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปตั้งแต่ต้นเลยนะจะมีเสียงเสียงพูดเป็นแบบเสียงแบบมาดูเร็วเป็นเสียงค่อนข้างออกเหนือนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
นะคะมาดูแล้วเขาวนหาการตามหาคนชื่อโบโบโบยังไม่รู้ว่านี่คือโม
ใช่
นะคะทีเนี้ย มันก็เป็นคลิปยาวๆนะเห็นกันมาตั้งแต่วันแรกๆที่ที่มีเหตุการณ์นี้แต่วันนี้อยู่ๆคลิปนี้ถูกกลับมาอีกครั้งนึงแล้วตัดเฉพาะส่วนนี้แล้วซูมแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าจินตนาการหรือว่าปฏิปต่อเรื่องราวให้เสมือนว่า
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
คนผู้ชายบนเรือเนี่ยโดนตีหัว แต่คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้
ยังไงบ้าง
เหตุการณ์นี้ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์นะคือ
อืม
แตงโมตกเรือไปแล้ว เหตุการณ์บนนี้
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์หลังจากที่แตงโมตกเรือ
หลังจาก ใช่
แล้วทุกคนช่วยกันตามหาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าตามคลิปเต็มนะ
แต่ภาพมันก็เหมือนเนาะแต่ถ้าถามถามภาพฉันอะ นับดูมันก็เหมือนมีหกคนบนเรือ
เพราะว่าเรือลำนี้ พอ
น่ะตรงนั้นสองสามสี่ห้าหก
พอ ตกเรือแล้วอะเรือลำนี้กลับไปที่ไหน
มีเวลาไหมล่ะในกล้องอะ
จริงๆอะมีนะจริงๆมี จริงๆอะมี
ห้าทุ่มใช่ไหม
คือเรือลำนี้กลับไปที่อู่เป็นไปได้ไหมพี่แอนนาว่าไปรับคนที่อู่เนี่ยขึ้นเรือมาแล้วตามหา
ค่ะ ก็เป็นไปได้
เนาะ
ก็ต้องดูว่าบนเรือนั้นสรุปแล้วถ้าไม่ใช่โมแล้วเป็นใครก็ออกมาแสดงตัวแล้วก็
เออ
ดูเวลาให้ชัดเจนนะฮะอย่างน้อยจะได้ไม่แชร์ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือบิดเบือนกันไป
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ต้องต้องต้องดูดีๆเลยล่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะว่าพอเราปักใจเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะจะเชื่อว่ามันมีผลกับความคิดของเราทั้งหมดเลยเพราะเราเชื่อแล้วแต่จริงๆอ่ะอยากให้ดูจากหลักฐานมากกว่าว่าอันไหนจริงไม่จริงเรื่องจริงอย่างหนึ่งความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะแยกกันทีเนี้ยเราก็มาดูต่อเรื่องของภาพคุณผู้ชมไม่ใช่มีแค่คลิปนะคะที่มีหลักฐานภาพที่แตงโมถ่ายกับกระติก
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนนี่บอกว่า
คือมองว่าหลายคนมองว่าเป็นภาพตัดต่อด้วยสีเล็บ
ตัดต่อ อุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งนะอันดับแรกนะ มือมันแปลกๆมือสองข้างๆกระติกนะคะนิ้วโป้งอ่ะเบี้ยวแล้วตรงนิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยมันเหมือนมี background อะไรบางอย่างซ้อนอยู่เห็นไหมคะตรงนิ้วนางกับนิ้วก้อย
อ่าอ่า
ถ้ามันต้องเป็นซีทรูไปเห็นเรือสิ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเบี้ยวเลย แล้วหน้าแตงโมเนี่ย เป็นหน้าแบบนี้หรอ ยังไม่พอเสื้อแตงโม เสื้อแตงโมทำไมมีจุดๆสีเขียวๆน้ำสะท้อนมาได้ยังไงนะคะหรือน้ำซ้ายกับน้ำขวาน้ำซ้ายเนี่ยเหมือนมีคลื่นเยอะๆน้ำขวาเนี่ยเรียบเลย เห็นไหมคะฝั่งขวาเนี่ยเรียบฝั่งซ้ายนี่แบบมีทั้งแสงไฟแสงอะไรมันเหมือนมันคนละภาพกัน
เธอคิดว่าภาพนี้ตัดต่อไหมจ๊ะจ๋าถามคำเดียว
ยังไม่ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ยังไม่หมดข้อมูลฉันยังไม่หมด
เออเออเออ
คุณผู้ ภาพเลื่อนขึ้นหน่อยเลื่อนขึ้นหน่อยขอขอดูที่ขาหน่อย ขอดูที่ขาหน่อย ตรงขา นี่ตรงขาตรงนี้ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ย ขาเนี่ยเหมือนขาคุณแซนที่นั่งอยู่บนรถ
ค่ะ
แต่ภาพนั้นถูกลบออกไปแล้ว มันเป็นไปได้ไหมว่านี่คือการตัดต่อ เนี่ยหน้าแตงโมแล้วมีหน้าแตงโมภาพเนี้ยอยู่
แต่เราว่านะถ้าเป็นไฟล์ตัดต่อเราเชื่อว่าตำรวจสามารถพิสูจน์ได้
โอ้ยเธอ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เก่งเหลือเกินเนาะ
ถ้าตัด เธออ่ะจริงๆนะถ้าสมมติตัดต่อจริงอะ
เทคโนโลยีมันไกลไปไกลมากแล้วนะ
ตัดต่อจริงนะตัดต่อแป๊บเดียว ฉันฉันตัดต่อหน้าหน้าฉันกับพี่จิ๊บบ่อย
แต่ตรงเห็นว่าตรงขอบเสื้อขอบอะไรมันก็แปลกๆจริงๆแหละ
เออเนี่ยเขาบอกว่ามันมันดูสิขาก็ไม่มี
เหมือนภาพมันลอยออกมา
แล้วหน้าแตงโมถามหน่อยหน้าภาพเนี้ยเหมือนคนเมา แต่หน้าภาพเนี้ย เธอเป็นเพื่อนแตงโมโมเคยถ่ายกับโมอมีนาท่านี้
อ่าอ่าอ่า
หน้านี้ท่านี้เลยกอดคอโมอมีนาท่านี้เลย
อ่า
เนี่ยมีการขุดภาพเนี้ยขึ้นมา
เข้าเข้าใจว่าสรุปแล้วคนก็ยังมีความการโยงเข้าไปว่าหรือภาพนี้จะเป็นภาพตัดต่อกันแน่
ถ้าถามจ๋านะ
จริงๆถ้าดูภาพแยกส่วนนะจะเห็นเลยชัดเจนเลยว่ามีภาพหน้าแบบนี้มีภาพเสื้อแจ็คเก็ตมีภาพขาทุกอย่างแยกกันมาหมด
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นชัดเจน
ค่ะแต่เรื่องเรื่องแสงจุดๆตรงเสื้อแตงโมเนี่ยในฐานะที่จ๋าเป็นคนถ่ายถ่ายภาพเนี่ยมันคือแสงคล้ายๆ ghost คือคล้ายๆ flare flare คือมันจะเป็นสะท้อนใช่ไหม
ค่ะ
ghost คือเหมือนกล้องเราเลนเราไปเจอไฟนี้ไฟนี้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าเข้าใจ
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้อันนี้เข้าใจแต่ว่าเรื่องของมือนิ้วเนี่ยนิ้วอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งภาพ
ค่ะ
อ่านิดนึงดึงตุ้งหน่อยตุ้งหน่อย
อ่ะตรงนิดหนึ่ง
อ่า ใช่ทีเนี้ยไอ้ส่วนที่นิ้วก้อยกับนิ้วนิ้วนางที่มันมีมีตรงแบบเหมือนแหลมๆอ่ะ
นะฮะ แล้วสีเล็บเนี่ยคนก็ถามเยอะมาก
ก็ฮิปโปให้ข้อมูลว่าแตงโมทาเล็บสีแดง
แต่นามีคำตอบในใจเดี๋ยวนี้อนาเรื่องนี้นาค่อยพูดกับตำรวจ
อ่าเก็บไว้ก่อนนะ
เก็บไว้ก่อน
โอเคอันนี้เราจะไม่พูดเลยถึงเรื่องนี้
เรามีคำตอบอยู่ในใจนะฮะ
เพราะว่าเล็บ เล็บตรงนี้เป็นสีขาว ขาวฮิปโปบอกสีแดงไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแต่อนารู้แล้วขอให้อนาเก็บไว้เป็นข้อมูลกับตำรวจ
ค่ะ อ่ะ
นะคะ
ต่อเรื่องราวของพี่บุ๋มค่ะนะฮะล่าสุดพี่บุ๋มก็ออกมาพูด
ค่ะ พี่บุ๋มพี่บุ๋มบอกว่า ทุกคนการรับงานเอ็นเนี่ยมีอยู่จริงในประเทศไทยในสังคมไทยและในโลกใบนี้
มันมีอยู่แล้วแหละดาราดาราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจริง
งานเอ็นคืออะไรคือการที่เราไป entertain ใครสักคน
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปดื่มเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปกินข้าวไป ไปเป็นเพื่อนคุยกันอาจจะลงเอยด้วยการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเป็นไปได้ แล้วความความสัมพันธ์ลึกซึ้งสามารถเกิดขึ้นไม่เฉพาะแค่โรงแรม
อ่า อ่า
บนสถานที่บนเรือบนโต๊ะบนสารพัดสารเพก็มีความเป็นไปได้
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้เนี่ยพี่บุ๋มก็บอกว่า มันมีจริงนะ แต่เวลาเสพข่าวแต่พี่บุ๋มไม่ได้บอกนะว่าข่าวแตงโมคือแตงโมไปรับงานเอ็น
ค่ะ
นะแต่ว่ามันมีดาราท่านหนึ่ง ที่เคยรับงานเอ็นแล้วค่าตัวสูงเป็นหลักล้าน
เข้าใจอยู่
เธอเข้าใจไหม
ฉันเข้าใจพี่บุ๋มนะที่ออกมาพูดเรื่องนี้แต่อยากจะบอกว่ามันก็ไปอยู่จริงจริงๆ
เออ
แต่เพียงแค่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะรับ
ใช่
คือคนเสนอมามันมีเยอะแต่ว่าเอาง่ายๆเลยถ้าโมจะรับไม่เป็นหนี้หรอกรวยแล้วป่านนี้เพราะงานเยอะ
อืมโหถ้าโมรับนี้
งานติดต่อแบบนี้มาเยอะมากเธอมีคนติดต่อมาแบบเยอะมากจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งฉันเคยอ่านข่าวว่าดาราคนมีคนคนหนึ่งอ่ะให้ฉันหาเด็กเอ็นมีนางงามไปรับมีคนไปรับฉันถามแตงโมนะรับเปล่าได้หลายบาทนะไปประเทศดูไบ
อืม เป็นหลักแสนหรือหลักล้าน
ตอนนั้นตอนนั้นโปรดิวเซอร์น่าจะจำได้ที่ฉันออกมาพูด
ค่ะ
สุดท้ายโมบอกว่าไม่เอา
อืมแล้วดูดิแตงโมภาพนี้ถูกแชร์ออกมาพี่แอนนา
อ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่บุ๋มพูดกันค่ะ
อ่าได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโลกสวยนะหรือแอปนะแต่บังเอิญไม่มีใครติดต่อแม่มาก่อนดังนั้นเราก็จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามันมีงานประเภทไหนค่าตัวประมาณเท่าไหร่ถ้ารับงานเอ็นจริงไม่มานั่งกินข้าวให้เป็นข่าว โดยเฉพาะดาราดังที่ไปไหนคนก็รู้จักเจอหน้าปุ๊บก็รู้เลยโมไม่ได้รับงานอะไรทั้งสิ้นแล้วโมคงไม่ไปนั่งกินข้าวเพื่อจะรู้ว่าจะไปขึ้นห้องกับใครให้มันเป็นข่าวมีกล้องวงจรปิดเห็นภาพขนาดนั้นเพื่อเป็นการชี้แจงและเคลียร์ภาพของน้องโมให้ชัดเจนที่สุดค่ะคือบางคนเขาอาจจะมีมีเหตุผลส่วนตัวของเขาอันนี้เราไม่ยุ่งแต่ไอ้ส่วนของของของพี่ก็คือทำในหน้าที่ในส่วนของการโดนทำร้ายร่างกายโดนล่วงละเมิดโดนขู่โดนอะไรอันเนี้ยเราช่วยเหลือกันเต็มที่อยู่แล้วพอมีโซเชียลมันเป็นอะไรที่ยากมากในการคัดกรองข่าวอันนี้เข้าใจแต่ก่อนจะแชร์ ตามสืบก่อนแค่นั้นเองก่อนจะแชร์ก่อนจะโพสต์ก่อนจะอะไรตามสืบก่อนว่าอันไหนของจริงของปลอมเพราะตอนนี้คนอยากมีส่วนร่วมเยอะ แล้วก็ถึงขนาดสร้างลายปลอมก็ขึ้นมาก็เยอะดังนั้นเอ่อเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันดีกว่าว่าความเป็นจริงคืออะไรและ และ สิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์คืนนั้นน่ะทุกคนยังเห็นภาพยังไม่ชัดเลยนะเห็นไหมแต่ถ้าคุณแม่บอกว่าไม่ต้องการจะรู้ มันก็จบไงเจ้าเจ้าของเจ้าของคดีเจ้าของสิทธิ์เขา ไม่ให้พวกเรายุ่งเราก็ยุ่งไม่ได้ไงเราก็ได้แต่ติดตามแล้วรอฟังผลต่อไปแค่นั้นเองค่ะดีไม่ดีนะถ้าแม่อาจจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า ถ้าประเด็นมันจะลงมาที่อุบัติเหตุแม่ได้เยียวยาดีกว่าไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าเกิดแค่อุบัติเหตุพวกนั้นจะไม่ผิดอะไรเลยถูกไหม แม่จะไม่ได้อะไรเลยถูกไหมสู้ได้รับเงินเยียวยาดูแลกันณวันนี้ ดีกว่าเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป บางทีแม่อาจจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดก็ได้ใครจะรู้
อืมนี่คือการวิเคราะห์จากแม่บุ๋ม
ก็พูดยาก พี่บุ๋มก็ดูว่าแม่อาจจะฉลาดที่สุด
นะคะ กลับมาอยู่กับเผ็ดมันส์บันเทิงค่ะใครที่เป็น เอฟ ซี ของละครเรื่องบ่วงใบบุญนะคะรวมถึง เอฟ ซี ของพี่จอยน้องโอมแล้วก็น้องจูนนะคะต้องฟังเลยเพราะว่าเขาไปทำกิจกรรมดีๆที่น่ารักมากที่โรงเรียนคนหูหนวกแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ โอ้โห่
นี เขาได้มีการไปทำความดีนะคะมอบทุนการศึกษาและก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระในพระราชูปถัมภ์ค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะ
ค่ะ
เป็นที่นี่เป็นโรงเรียนสอนคนหูหนวกแห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
นะคะน้องๆก็มีความสุขมากๆนะคะพี่จอยพี่โอมพี่จูนก็มีความสุขมากๆนี่คือช่องแปดไง
อ๋อ
เราก็ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะคะตอบแทนกับ
อ๋ออ๋อ
แฟนๆที่ดูละครเรื่องนี้ที่บอกว่าแซ่บมากซึ่งไม่ได้มีแค่นักแสดงสามท่านนี้ไปนะคะ
แล้วละครสนุกมากเลยนะแล้วแล้วนักแสดงก็โอ้ใจบุญนะไปมอบทุนให้กับเด็ก
ใช่นี่พี่โอมแล้วนี่คือ food truck นะ นี่คือ support เป็น เอฟ ซี ของพี่โอมนะ
ๆโอ้น่ารักเนาะ
ใช่แล้วดูสิพี่โอมถ่ายรูปใกล้ชิดมาก
มาช่วยเด็กๆอย่างนี้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วน้องๆก็ตอบแทนด้วยการทำอะไรรู้ไหมพี่ทำของขวัญ
ค่ะ ให้ของขวัญด้วยเหรอ
ที่แบบ น้องๆช่วยกันทำดูสิ
โอ้ยทำป้ายน่ารักเห็นไหมล่ะ
เดือนนี้เป็นวันเกิดโอม
อ๋อมี happy birthday กันด้วย
ใช่นี่ดู
นะฮะมีให้ของขวัญกันด้วยนะฮะในวันนั้นโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
นะคะ แฟนคลับก็เลยเนี่ย
เป็น บรรยากาศที่น่าประทับใจมาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นี่แฟนคลับก็จัดฟู้ดทรัคมาให้
นะฮะ
ในฐานะที่อยากจะร่วมทำบุญกับโอมกับช่องแปดกับบ่วงใบบุญด้วยนะคะแล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาค่ะโดยมีคุณวิรัตผู้เล็กแล้วก็คุณรจนาพวงทองค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะเป็นผู้รับมอบค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์กันค่ะ
ก็วันนี้นะคะพวกเรามาที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากพี่ๆนักแสดงบ่วงใบบุญด้วยนะคะ เป็นตัวแทนพี่กวางพี่พีทพี่บิ๊กพี่โอนะคะ แล้วก็อีกนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ ก็มาแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจตื่นเต้นดีใจกับสิ่งที่น้องๆเขาเตรียมให้เราอะนะคะ เขาต้องใช้เวลาในการทำด้วยฝีมือของเขาเองอะค่ะ
ครับ
เออแล้วก็ที่สำคัญมันมีความพิเศษ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเพิ่งเห็นการร้องเพลงและอวยพรวันเกิดในรูปแบบของเขาอะนะคะ ซึ่งคิดว่าเจ้าของวันเกิดน่าจะประทับใจมากเลยใช่ไหม
โอ้ เราก็รู้สึกอิ่มใจครับคือเหมือนแบบว่าเขาก็ทำด้วยใจเหมือนแบบด้วยด้วยทำการทำมือด้วยแววตาของเขาเราเห็นถึงความความปลื้มปิ่มอ่ะเราเราก็ดีใจที่แบบอะไรเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเราเขามันยิ่งใหญ่มากสำหรับเขาอะไรเงี้ยครับผมเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์คือแบบว่าเกิดมาแล้วก็ไม่เคยอ่ะเราก็ไม่เคยแบบเอ้ยแบบแบบนี้อะไรครับผมก็ดีใจที่ที่แบบว่าขอบคุณจริงๆครับคุณที่ทำให้ให้ผมแล้วก็ทำให้พวกเราอะครับผม
คือต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญด้วย แล้วก็ได้มาเจอน้องๆ คือไม่เคยมาโรงเรียนที่มีลักษณะอย่างนี้ แล้วก็น้องๆ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนที่เห็นแบบน้องๆ แบบมีงาน handmade แล้วก็มีแบบประดิษฐ์อะไรให้โอม ให้พี่จอยให้จูนอ่ะ ต้องบอกเลยว่าแบบน้ำตาซึมจริงๆ เพราะรู้สึกซึ้งมากๆเลย เพราะว่าแบบไม่เคยไม่เคยมีใครทำอะไรให้อย่างนี้ โดยที่แบบไม่เคยเจอหรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งรู้สึกประทับใจแล้วก็ซึ้งมากๆเลยค่ะ
ก็คิดว่าเอ๊ะกลับไปเนี่ยเราคงจะต้องคิดถึงเขาเนาะก็เลยถามเขาว่าคิดถึงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออพอดีเขาเขียนมาเขาเขียนการ์ดมาให้พวกเรานะคะคำว่าคิดถึง ก็เลยถามเขาว่าคำเนี้ยทำยังไง เขาก็เลยบอกว่า คิดถึง ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพี่คิดถึงน้องนะ <laughs> ก็พวกเรานะคะก็ขอฝากละครเรื่องบ่วงใบบุญนะคะ เปิดฉากมาก็แซ่บมากเข้มข้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ กระแสการตอบรับที่เกินคาดของพวกเราจริง ๆนะคะ ก็พวกเราเป็นตัวแทนของพี่ๆนักแสดงทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามให้กำลังใจละครของพวกเราด้วยนะคะ บ่วงใบบุญสองทุ่มครึ่งช่อง แปด เล็ก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
อ่าฝากละครเรื่องบ่วงใบบุญด้วยนะคะ
ละครสนุกมากเธอฉันดูทุกวัน
แซ่บมาก
โอ
บอกเลย
้เล่นกันแบบว่าสนุกสนานมากเพราะว่าพี่กวางนี่คือร้ายสุดๆแล้วเจอพี่ต่องสาวิตรีนี่คือแบบฟาดทุกแมตช์
จริง แล้วคือไม่มีใครยอมใครเอางี้ดีกว่า
จริงอ่ะแต่ละครแกะกล่องละครใหม่ที่เราจะลงจอเร็วๆนี้คือกระสือลำซิ่งวันนี้เราไปดูพร้อมกันเลยมะ
นะคะ หลอนมาก พร้อมกันเลยค่ะ
อ่ะไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกของจ๋าที่ได้ดูนะ เฮ้ย
น่ากลัวนะเรื่องนี้ดูสิเธอ
คือเปิดมาคือ
จากตำนานกลายมาเป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ
เฮ้ยพี่ฮันนี่
อุ๊ยน่าดูมากเลยอ่ะ
เฮ้ย มันกำลังกลับมา เป็นเรื่องของ
เชียร์นี่ อุ้ยโลดดูสิ
กระสือลำซิ่ง
เธอเห็นแค่นี้ฉันยังอยากดูเลย
Music and กระสือคือ
เหมือนเป็นงานภาพยนตร์เลยอ่ะ
นี่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้
เหมือนภาพยนตร์ไหม
โอ้โหเหมือน
เหมือนฉันกำลังดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เลยอ่ะ
จริงแล้วคือ
production คือดีมากดูสิ
แสงเสียงเธอดูแสงสีคือภาพเพิ่มอะไรสิ
ดูเป็นงานภาพยนตร์ดูในโรงหนังอ่ะ
เรื่องนี้เชียร์ที่คำพรนำแสดงผู้ชมและแอบบอกตรงนี้เลย
ค่ะ
เชียร์เป็นผู้จัดละครเรื่องนี้
แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้นะฮะเรตติ้งเตรียมถล่มทลายแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้ทั้งตลกทั้งฮาทั้งน่ากลัว
ใช่ และเขาเอามาจากเรื่องจริงแล้วนี่เขารีเสิร์ชกันเยอะมากแล้วเรื่องจริงเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆจะรู้เอง
โอ้ยฉันอยากดูอ่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง